สวัสดีค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยมีอุบัติเหตุเกิดจากการเล่นโทรศัพท์มือถือเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วก็บางสถานการณ์เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่เราพบเจอในชีวิตประจำวันบ่อยมากๆเลย วันนี้ MR.DIY นะคะจะพาทุกคนไปชมกันค่ะว่าสถานการณ์ไหนบ้างที่จะทำให้เราเกิดอุบัติเหตุจากการเล่นโทรศัพท์มือถือ ถ้าพร้อมแล้วไปชมพร้อมกันเลยค่ะ หยุดก่อนค่ะ ก่อนลงบันไดนะคะ เก็บมือถือสักแป๊บหนึ่งกันอุบัติเหตุแล้วก็ไม่เจ็บตัวด้วยค่ะ ระวังหลุมค่ะ เห็นไหมคะ การใช้มือถือระหว่างการเดินข้ามถนนเนี่ย นอกจากจะเจอหลุมแล้ว ยังเจอรถสัญจรเยอะแยะเลย เพราะฉะนั้นเก็บมือถือก่อนแล้วค่อยเดินนะคะ
พ่อไม่เล่นโทรศัพท์ตอนขับรถนะ
ใช่แล้วค่ะคุณพ่อ คุณพ่อควรจะเก็บโทรศัพท์เวลาขับขี่มอเตอร์ไซค์นะคะ ไม่งั้นจะเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้นะ หยุดเล่นโทรศัพท์ก่อน รู้ไหมว่าการเล่นโทรศัพท์เวลาขับรถเนี่ยทำให้เกิดอุบัติเหตุมากกว่า เจ็ดแสน ครั้งเลยนะ เพราะฉะนั้นเก็บมือถือก่อนนะคะ จะได้ไม่เป็นอุบัติเหตุทั้งตัวเองแล้วก็เพื่อนร่วมทางด้วย เห็นไหมคะทุกคนว่าอุบัติเหตุจากการใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยเป็นอะไรที่ใกล้ตัวเรามากๆเลย MR.DIY นะคะอยากให้ทุกคนพักการใช้โทรศัพท์มือถือสักแป๊บหนึ่งเพื่อลดอุบัติเหตุแล้วก็ไม่ทำให้เราเจ็บตัวด้วยค่ะ MR.DIY ห่วงใยใส่ใจทุกคน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
มิสเตอร์ ดี ไอ วาย.